สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอนก็อยู่ที่ W District นะคะกำลังจะเดินไปร้านนี่เลยค่ะ ทาโก้เบลค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทาโก้มีทั้งหมดกี่แบบ เดี๋ยววันนี้แอนจะพาทุกคนมาดูคำตอบกันเลย มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดของทางร้านนะคะ ซึ่งเมนูที่เราจะสั่งก็คือ Taco Supreme Naked Chicken Taco แล้วก็ทาโก้คลาสสิกค่ะ และตอนนี้พี่พนักงานที่น่ารักของเรากำลังทำเมนู signature ของทางทาโก้เบลนะคะ นั่นก็คือเมนูทาโก้ Supreme ทุกคนดูความน่ากิน มาค่ะเมนูต่อไป คือเมนู Naked Chicken Taco ทุกคนนี่ไม่ได้ใช้แป้งตอร์ติย่าห่อ แต่ใช้แป้งไก่กรอบ มาที่เมนูต่อไปกันเลย นี่ก็คือเมนูทาโก้คลาสสิกนะคะ แอนเลือกแบบแป้ง crunchy กรอบๆแต่ซึ่งจริงๆ แล้วทุกคนก็เลือกแบบแป้ง soft นุ่มๆก็ได้นะ แต่แอนน่ะชอบแป้งกรอบไง กัดไปแล้วแบบโอ้โห โคตร crunchy กินกับเชดดาร์ชีสผักสดคือโคตรฟิน และอันนี้ก็คือเมนู Naked Chicken Taco นะคะ แอนราดซอสด้วย Fire Sauce ให้มันแบบอร่อยแบบลงตัว ทุกคนคือแอนชอบราดซอสมาก กัดไปแล้วซอสกับไก่กรอบอ่ะ โอ้โห โคตรลงตัวคือแบบฟินมากทุกคนดูหน้าฉันดิเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับฉันกินจนหมดอ่ะ และใครที่อยากทานแบบนี้ก็เดินทางมาที่ร้านได้เลยนะคะ หรือจะสั่งแบบ Delivery ก็ได้นะ